ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะได้นำเสนอในเนื้อหาลงใน PowerPoint นะครับให้นักเรียนได้ไปศึกษานะครับหลังจากเราศึกษาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับครูก็จะมี ใบงานให้นักเรียนได้ทำนะครับเป็นการเก็บคะแนนไปด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ไปติดตามเนื้อหาได้เลยครับ สำหรับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือจะเป็น หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับเรื่องบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศนะครับซึ่งมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้ทั้งหมดอยู่สี่ข้อด้วยกันนะครับหลังจากที่นักเรียนได้เรียน จบแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับนักเรียนสามารถที่จะอธิบายหน้าที่ของรัฐบาลในระบบเศรษฐกิจได้สองก็คือแสดงความคิดเห็นต่อนโยบายและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลที่มีต่อบุคคลกลุ่มคนและประเทศชาติได้ สาม นักเรียนสามารถอภิปรายผลกระทบที่เกิดจากภาวะเงินเฟ้อ และก็เงินฝืดได้นะครับข้อท้ายนะครับนักเรียนสามารถวิเคราะห์ผลเสียจากการว่างงานและแนวทางแก้ปัญหาได้นะครับ ไปดูรายละเอียดเลยนะครับ สำหรับ บทบาทหน้าที่ของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศชาตินั้นนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ด้านด้วยกันนะครับนักเรียนครับเรามาดูรายละเอียดแต่ละด้านนะครับ ด้านการเมืองการปกครองก็คือหนึ่งนะครับการสร้างอธิปไตยให้กับ ให้ความเสมอภาค สอง การให้เสรีภาพในการเป็นเจ้าของทรัพย์สินและการมีเสรีภาพในการตัดสินใจ สาม รัฐมีบทบาทเป็นผู้ให้การส่งเสริมและควบคุมการดำเนินการของภาคเอกชน สี่ นะครับการกระจายอำนาจการปกครองให้กับท้องถิ่นและชุมชนอันนี้คือในด้านการเมืองการปกครองครับไปดูอีกด้านหนึ่งครับด้านสังคมด้านสังคมนั้นก็คือนะครับบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลก็คือหนึ่งครับส่งเสริมสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สอง การพัฒนาคนในสังคมให้มีคุณภาพคุณธรรมและรอบรู้ สาม การส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรม สี่ การส่งเสริมและพัฒนาภาคราชการให้มีประสิทธิภาพและมีธรรมาภิบาล สุดท้ายก็คือการปฏิรูปกฎหมายและระเบียบต่างๆนะครับเพื่อให้สังคมเราน่าอยู่นะครับนี่คือด้านสังคมไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นด้านเศรษฐกิจนะครับ รัฐบาลก็จะมีบทบาทก็คือหนึ่งนะครับพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มรายได้ สอง การส่งเสริมด้านการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศ และก็การส่งเสริมการวิจัยเพื่อเพิ่มศักยภาพด้านต่างๆสุดท้ายก็คือการปรับกลยุทธ์ในการพัฒนาประเทศ ใหม่นะครับอันนี้คือในด้านเศรษฐกิจนะครับอีกด้านหนึ่งครับถือว่าสำคัญก็คือด้านการศึกษานะครับด้านการศึกษานั้นก็คือ รัฐบาล จัดการศึกษาเพื่อพัฒนากำลังคนของประเทศสองจัดการศึกษาเพื่ออบรมแรงงานเห็นไหมครับสามการกระจายการศึกษาออกไปยังท้องถิ่นต่างๆการจัดสรรทุนการศึกษาแก่ผู้ด้อยโอกาสและการประกันคุณภาพการศึกษาสุดท้ายคือการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมจัดการศึกษาให้กับประชาชนได้นี่คือเป็นบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศชาติมีทั้งหมดด้วยกันอยู่สี่ด้านนะครับ ครับไปดูครับบทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ ซึ่งบทบาทหลักๆของเขาในด้านเศรษฐกิจนี้ก็คือมีทั้งหมดนะครับอยู่ห้าด้านด้วยกันก็คือหนึ่งนะครับผลิตสินค้าสาธารณะและกึ่งสาธารณะเช่นรายการวิทยุโทรทัศน์การเก็บขยะมูลฝอยของเทศบาลครับสองผลิตสินค้าและบริการสาธารณะที่เอกชนไม่ดำเนินการเช่นไฟฟ้าประปาถนนนะครับสามก็คือผลิตสินค้าที่เป็นคุณประโยชน์เช่นโรงเรียนมหาวิทยาลัย โรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้นะครับ ข้อที่สี่ก็คือเก็บภาษีเพื่อพัฒนาด้านต่างๆเช่นการจัดการศึกษาการรักษาพยาบาลนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์ อย่างเต็มที่นะครับสุดท้ายนะครับรัฐบาลก็จะไปแทรกแซงราคาและควบคุมราคาเช่นสินค้าเกษตรข้าวสารน้ำตาลราคาน้ำมันเชื้อเพลิงค่าโดยสารรถประจำทางเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอันนี้คือบทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ อีกอันหนึ่งครับ รัฐบาลจะต้องมีนโยบายทางด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งมีหลักๆแล้วมีทั้งหมดอยู่สี่นโยบายด้วยกันนะครับนักเรียนมาดูนะครับว่าแต่ นโยบายนั้นน่ะ ต้องทำอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับนโยบายด้านการผลิตนะครับก็คือรัฐบาลจะต้องมีมาตรการในการเพิ่มผลผลิตนะครับสองมาตรการในการควบคุมปริมาณมากปริมาณการผลิตนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือมาตรการในการจัดสรรผลตอบแทนและก็ปัจจัยการผลิตนะครับอันนี้คือนโยบายการผลิตอีกอันนึงครับนโยบายการเงินนะฮะรัฐบาลจะต้องมีการกำหนด อัตราธนาคารหรืออัตราดอกเบี้ยมาตรฐานไว้นะครับ สองก็คือการกำหนด การซื้อหรือขายหลักทรัพย์ของรัฐบาลในท้องตลาดทั่วไปนะครับอันที่สามก็คือการกำหนดอัตราเงินสด เงินสดสำรองตามกฎหมายที่ได้กำหนดไว้นะครับอันนี้คือนโยบาย ด้านการเงินนะครับอีกอันหนึ่งครับนโยบายด้านการคลังตรงนี้ก็จะมีอยู่สามประเด็นด้วยกันคือมีการจัดการ กับรายได้ของรัฐบาล สอง ก็คือการบริหารรายจ่ายของรัฐบาล สาม ก็คือการเพิ่มแล้วก็ลดหนี้สาธารณะนะฮะ สุดท้ายครับนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับอันนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือรัฐบาลจะต้องมีมาตรการด้านการ ค้า คุ้มกันนะครับก็คือเช่นเรื่องของการเก็บอากรขาเข้าการกำหนดโควต้าการการนำเข้านะครับการกำหนดอากรขาออกการกำหนดโควต้าการส่งออกนะครับและก็มาตรการทางด้านการเงินระหว่างประเทศนะครับไปดูต่อเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นปัญหาและอุปสรรคในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะครับซึ่งมีหลักๆก็คือหนึ่งนะครับปัญหาและผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อนะครับ สาเหตุของการทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อนั้นก็มีด้วยกันอยู่สี่สาเหตุด้วยกันคือหนึ่งครับความต้องการสินค้าขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับสองต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นนะครับสามก็คือความต้องการบริโภคสินค้าบางชนิดเปลี่ยนแปลงไปนะฮะสุดท้ายก็คือการติดต่อกับต่างประเทศอันนี้คือทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับผลตามมาก็คือนะครับหนึ่งราคาสินค้าสูงขึ้นสองการกระจายรายได้ไม่เป็นธรรมมากขึ้นสามผู้มีรายได้น้อยเสียเปรียบ สี่รัฐเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้มากขึ้น สุดท้ายครับสินค้าที่ส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศก็มีราคาสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับทีนี้เรามีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อเหมือนกันนะครับมีทั้งหมดอยู่หกข้อด้วยกัน นะฮะหนึ่งก็คือเพิ่มอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายสองเพิ่มอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางคิดกับธนาคารพาณิชย์นะฮะสามก็คือสถาบันการเงินลดการใช้ให้สินเชื่อ เพื่อการลงทุนในกิจกรรมที่ไม่เป็นผลดีกับเศรษฐกิจนะครับ คนที่สี่ก็คือเพิ่มอัตราภาษีอากรและก็ลดการใช้จ่ายของรัฐบาลนะครับควบคุมราคาสินค้าและต้นทุนการผลิตสุดท้ายคือเพิ่ม อากรขาออกให้สูงขึ้นกำหนดโควต้าการส่งออกให้ชัดเจนนะครับอันนี้คือเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาภาวะเงินเฟ้อนะครับ ครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือเป็นเรื่องของ ปัญหาและผลกระทบจากภาวะเงินฝืดนะครับ ซึ่งมันมีสาเหตุหลักๆก็คือมีอยู่สี่ข้อด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือความต้องการสินค้าและบริการลดน้อยลงนะครับสองการระดมทุนของรัฐบาล สามรัฐบาลเก็บภาษีอากรเพิ่มขึ้นนะครับ สี่ก็คือภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับมันก็จะทำให้ผลกระทบเกิดขึ้นได้มาก็คือหนึ่งนะครับทำให้เกิดภาวะการว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับสองรายได้ของประชาชนก็จะลดน้อยลงนะครับสามช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนไม่ขยายตัวออกไปมาก รัฐบาลสามารถเก็บภาษีได้น้อยลงนะครับสุดท้ายก็สินค้าที่ส่งออกไปจะจำหน่ายยังต่างประเทศก็จะมีราคาลดลงตามไปด้วยนะครับนี่คือเป็น ผลของภาวะเงินฝืดนะครับทีนี้เรามาดูแนวทางการแก้ไขนะครับว่าจะแก้ไขยังไงได้บ้างนะคะข้อหนึ่งก็คือลดอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายสองลดอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางคิดกับธนาคารพาณิชย์สามลดอัตราดอกเบี้ย ภาษีอากรเพิ่มการใช้จ่ายของรัฐบาลนะครับสุดท้ายก็คือส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับอันนี้คือเรื่องของภาวะเงินฝืดนะครับไปดูอีกปัญหาหนึ่งนะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับซึ่ง ยังอยู่ในประเทศไทยเราอยู่ก็คือปัญหาและผลกระทบจากภาวะการว่างงานนะครับ ประเภทของ การว่างงานและสาเหตุของการว่างงานก็มีอยู่ด้วยกันก็คือหนึ่งนะครับการว่างงานชั่วคราวสองการว่างงานจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจ สามก็คือการว่างงานตามฤดูกาลนะฮะแล้วก็สุดท้ายคือการว่างงานเนื่องจากวัฏจักรทางเศรษฐกิจนะครับผลที่ตามมาก็คือหนึ่งนะครับผลที่มีต่อการใช้ประโยชน์จากแรงงานนะครับผลที่มีต่อการออมและการลงทุนผลที่มีต่อการกระจายรายได้ผลที่มีต่อฐานะทางการคลังของรัฐบาลผลที่มีต่อการเมืองของประเทศนะครับแนวทางแก้ไขนะเราต้องใช้เรื่องของนโยบายมาช่วยนะครับก็คือหนึ่งการใช้นโยบายในการเงินเช่นมีการซื้อคืนหลักทรัพย์รัฐบาลการลดอัตราเงินสำรองตามกฎหมายและก็การลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับการใช้นโยบายการคลังก็เหมือนกันนะครับก็คือจะใช้เรื่องของลดอัตราภาษีอากรนะครับแล้วก็มีการเพิ่มการใช้จ่ายของรัฐบาลนะครับสุดท้ายก็ต้องมีการกระตุ้นการส่งออกนะครับอันนี้คือ การแก้ไขปัญหาการว่างงานของประเทศไทยเรานะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็จะเป็นงานที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้นำไปทำนะครับหลังจากที่เรานักเรียนได้ฟังมา ทั้งหมดนี้นะครับก็เอามาตอบลงในคำถามที่ครูตั้งไว้หกข้อด้วยกันนะครับซึ่งนักเรียนก็สามารถเอาไปทำลงในใบงานได้นะครับมีคะแนนเก็บด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจทำเนาะเป็นการทบทวนความรู้เราไปด้วยนะครับ เราจะไม่ ปล่อยเวลาหรือโอกาสให้มันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับก็ทำตามนี้นะครับ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ